สวัสดีครับ ผมนายมนุเชษฐ์ผิวมณี
ผมนายพันพงศ์บุตรนิต
ผมนายนรวิทย์ไหมคำ
พวกผมนักศึกษาแผนก วิชาช่างยนต์ วิทยาลัยการอาชีพสอง
ผมจะมานำเสนอโครงการสื่อการเรียนการสอน โดยใช้เครื่องมือ ด็อกเตอร์ เอ วี ไอ เช็คโค้ดระบบหัวฉีด
นี่คือเครื่อง ด็อกเตอร์ เอ วี ไอ สำหรับรถหัวฉีดของ Honda
วิธีการใช้งาน หนึ่ง เสียบปลั๊ก
ต่อไปนะครับ เปิดกุญแจเครื่องหลังจากเสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้ว
หลังจากเปิดกุญแจแล้ว เครื่องวิเคราะห์จะโชว์หลักการทำงาน กดปุ่มเลื่อนขึ้นหรือลง เพื่อเลือกรุ่นเครื่องยนต์ที่เราต้องการวิเคราะห์ รุ่นเครื่องยนต์ของเราเป็นเวฟร้อยสิบไอ เอส สี่ เมื่อได้รุ่นที่ต้องการแล้วให้กด Recode
โดยส่วนใหญ่รถจักรยานยนต์ระบบหัวฉีด
มักจะมีปัญหาตรงหัวฉีด แล้วก็พันเซอร์ แล้วระบบหัวฉีดต่างๆของตัวรถ และระบบไฟในรถจักรยานยนต์
โดยใช้เครื่องวิเคราะห์หาจุดที่เสียต่างๆของเครื่องยนต์
เครื่องวิเคราะห์จะช่วยให้เรารู้จุดที่เสียภายในเครื่องยนต์ได้อย่างแม่นยำ